โอเค ตัดกลับมาที่ช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้ขบวนรถ ชานเมืองขบวนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ จากสถานีนครปฐมปลายทางธนบุรีกำลังจะเข้าจอดสถานีธนบุรีแล้วนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีธนบุรี ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันต่อ
โปรดทราบ ขณะนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที จะได้เวลา ขบวนรถพิเศษชานเมือง เลขที่หนึ่งหนึ่งสองเก้าต้นทางจากสถานีธนบุรี ปลายทางสถานีนครปฐม ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งจะออกจากสถานี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทาง โปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วย ขอบคุณค่ะ
Attention, please. The special commuter train number one one two nine from Thonburi to Nakhon Pathom will depart in one minute. Passengers traveling on this train, please board immediately. Thank you.
ครับก็ตอนนี้ขบวนรถพิเศษชานเมืองขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองเก้าจากสถานีธนบุรีปลายทางนครปฐมกำลังจะออกจากสถานีธนบุรีแล้วนะครับ เออออกจากสถานีธนบุรีไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันขบวนต่อไปนะครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่จากสถานีหลังสวนปลายทางธนบุรี กำลังจะเข้าจอดสถานีธนบุรีแล้วนะครับ ไหว ทำมาโดยหัวรถจักรอัลสตอมนะครับหมายเลขสี่สามศูนย์เจ็ดนะครับ โอเค นึกว่าสองห้าแปดนะฮะ ลังเลเหมือนกันเพราะว่า เวลาใกล้กันมากเลยนะตอนเนี้ย
โปรดทราบที่ที่สถานีธนบุรี ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจเช็คสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันสองห้าแปดเลยนะครับ
Attention please. Welcome.
ครับก็ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าแปดจากสถานีน้ำตกปลายทางธนบุรีกำลังจะเข้าจอดสถานีธนบุรีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเลี้ยวเข้ามาในชานชาลาที่หนึ่งนะครับ นำมาโดยหัวรถจักรอัลสตอมนะครับเครื่อง เอ็ม ที ยู หมายเลข วาย สี่หนึ่งสามสองนะครับ
โปรดทราบที่ที่สถานีธนบุรี ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจเช็คสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Thonburi Station. Please check your belongings before leaving the train.
วันนี้มายาวเลยนะ
The State Railway of Thailand appreciates your choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.
เดี๋ยวไปเจอ